ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเกมซากุระนะครับ ในบทบาทนี้นะครับก็หน้าที่สายตรวจนะครับ สายตรวจนะครับ สายตรวจมีอำนาจหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ความปลอดภัยนะครับ
Wow.
ที่ได้รับมอบหมายโดยมีหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจตราพื้นที่นะครับ ได้รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันนะครับ อาชญากรรมโอ้ยทุย นะครับ ก็ การได้รับแจ้งเหตุนะครับ ให้ ขอความช่วยเหลือจากประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อื่นๆนะครับ อื่นๆนะครับ ก็จับกลุ่มผู้กระทำผิดนะครับ กฎหมายนะครับ และควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ อำนวยความสะดวกนะครับด้านการจราจรนะครับ โบกรถโบกลานะครับคนข้ามถนนนะครับ ให้บริการประชาชนไม่ว่าจะเป็นคำปรึกษา ทางด้านกฎหมายนะครับ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนานานะครับ เรานะครับสายตรวจอย่างเราพี่จ่าอย่างเรานะครับ ก็ ทำการช่วยเหลือนะครับ ก็
Wow.
อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือสร้างความสัมพันธ์นะครับกับชุมชนนะครับ เพื่อเป็นมิตรนะครับ เพื่อให้รู้ให้ทราบปัญหาและก็ ความต้องการของประชาชนนะครับ ก็รายงานข้อมูลต่างๆครับ ให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบถึงข้อมูลดังกล่าวนะครับ วันนี้พี่จ่าจะพาไปออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ ดูแลความผาสุกความสงบเรียบร้อยนะครับ ของประชาชนนะครับ ในเมืองซากุระของนี้นะครับ ด้วยรถพลขับของเรานะครับ ทักษะการขับรถของเรานะครับ ตัวนี้การจราจรไม่ดีนะครับ ก็ชนไปเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูทักษะนะครับ ก็ว่า มีเขาว่าข่าวว่าจะมี เอเลี่ยนประมาณ7ตัวนะครับ7ตัวนะครับ robot เขาเรียก robot เอเลี่ยนนะครับ เดี๋ยว เราพาไปทำการนะครับ สกัดกั้นนะครับ ยับยั้งเพื่อไม่ให้เกิดนะครับ ไม่ให้เกิด อันตรายต่อประชาชนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ไปกับผู้หมวดแสนสวยนะครับ ก็โดนไปนะครับ1รายนะครับ เราก็ทำการ สกัดกั้นนะครับ การหลบหนีโอ้โห หนีการจับกลุ่มของพี่จ่าไม่ได้หรอกไปคนละทางนะครับ อุ้ยตัวหนึ่งอุ้ยมา2ตัวโอ้โหชนมานะครับโอ้โหตัดมาครับโอ้โหรถเสียหลัก พุ่งชนนะครับโอ้โหดอกนี้ไปแล้วครับเราต้องทำการ ย้อนกลับนะครับย้อนกลับเลยโอ้โหไต่ไปเลยสุดยอดมากครับเฮ้ยชนไหม เอ้ยชนไปเลยครับไปแล้วครับ3ลายนะครับเหลืออีก4ลายนะครับ จะทำได้ไหมนะครับ ในเวลาที่กำหนดโอ้โหรถตัวนี้รถเสียหลักนะครับรถเสียหลักพุ่งชนไปเลยครับเฮ้ย เจอไหมเจอไหม จะไปทางไหนนะครับ โอ้โหฝั่งทางนี้นะครับ มี1ลาย ไปแล้วครับ ไป
ถอยครับถอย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  เฮ้ย ชนไว้ชนไว้ชนไว้ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอแล้วครับเจอไหมเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วจอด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 โอ้โห โดนสะกิดไปแล้วครับเรียบร้อยเลยเอ้ยโดนดอกนี้ ทุบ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 โอ้โหไม่ไหวนะครับไม่ไหวครับทุบแล้วทุบทุบต้องยิงนะครับต้องใช้ กำลังนะครับต้องใช้ความรุนแรงนะครับโอ้โหรถพังยับเยินเลยครับ เรียบร้อยนะครับเหลืออีก2ตัวนะครับไปต่อครับโอ้โห skill นะครับโอ้โหพลิกคว่ำ ไม่ไหวนะครับดูจากแผนที่นะครับน่าจะเลี้ยว ตรงดูโอเคนะ ไปต่อ ไปเฮ้ย ดูโอ้โหเลยเลยเลยครับเลยเลยเลยน่าจะเลี้ยวขึ้นมานี้ทางนี้นะครับ นี่น่าจะเลี้ยวขวาโอ้โหการปัดนะครับ เบรก ABS นะครับชนนะครับชนตูมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยังไงต่อครับกลับรถก่อนครับกลับรถก่อน เหยียบซ้ำอีกครับไปนะครับโอ้โหไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อนครับไปซ่อมก่อนโอ้โหมีตังค์ 3,500 ซ่อมโอ้โห เข้ามาถึงอู่เลยครับอย่างปลอดภัยเดี๋ยวไปซ่อมก่อนครับเรียบร้อยนะครับ 3,000 นะครับ เดี๋ยวลงก่อนลงรถก่อน ไม่ไปครับลงรถก่อนพี่จาโอ้โหปวดคนละทางครับ ไปต่อครับโอ้โหนี่อีกหนึ่งลายนะครับอยู่ที่ไหนเนาะหนึ่งลายนี่ เอายังไงต่อ ไปขึ้นรถ ไม่ขึ้นเว้ยเดี๋ยวเป็นสายตรวจเดินเท้าไปเลยครับเดี๋ยวสายตรวจรถยนต์ คนละทางเรียกขึ้นมามาไหม ไม่มาก็ไปแล้วครับ ยาวแล้วครับ เออ รถไม่แรงเว้ย รถไม่แรงไปต่อนะครับโอ้โห การขับรถนะครับดูครับเบรกโอ้โหปัดปัดเกียบตกนะครับ ตรงไม่ไหวเว้ย ยาวไปยาวไปเข้าอุโมงค์โอ้โหปัดมาครับ โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่
Wow.
เวลาจะหมดแล้วครับเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้วครับโอ้โหการเหยียบรถ แรงสุดๆนะครับ เบรกไม่ทันครับตกโอ้โหตกทะเลทรายไปเลยครับ เอาไงครับขึ้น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 ไปครับ ความเร็วตกนะครับ กำลังภาระรถ ซ่อมมาใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ย ติดติดติด ช่วงเริ่มคล่องแล้วครับบนขับของเรานะครับ เอ้ยเบรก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 โอ้โห เป็นเหมือนรถไต่ถังไปเลยครับ อ้าว เดี๋ยวโอ้โหตีลังกา2ตลบ3ตลบ เลยไม่ใช่จะตรงไปไหนมาน่าจะอยู่อุโมงค์เว้ยโอ้ย เฮ้ยเลี้ยวโอ้โห ขี่ไปทั่วเลยครับ ดูจากแผนที่ไม่เจอนะครับเราต้องไป อุโมงค์มานะครับลอดอุโมงค์ ไป โอ้ยพริกดอกนี้นะครับ พริกหมูนะครับ ถ้าซ่อมมาใหม่ๆนะครับรถไม่เสียทรงนะครับโอ้โหโดนนะครับดอกนี้ เฮ้ย โอ้โหหน้าบุบหน้าบุ้มเลยครับ เป็นยังไงต่อนะครับ อ้าวเดี๋ยวขึ้นทางนี้ก่อนนะครับดูก่อน โอ้โหอุโมงค์นะครับ ได้ทางตรงไหมโอ้โห ตุ่ม โอ้โห เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยดอกนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดู สวนสาธารณะนะครับ ปัดซ้ายโอ้โหรถ ถ้ารถพังเนี่ยเสียหลักนะครับควบคุมไม่อยู่นะครับ น่าจะแหลก พวงมาลัยนะครับช่วงล่างไม่ดีนะครับลูกปืนแตก คลัตช์สะบัด นะครับลูกปืนน่าจะหลวมแล้วแตกนะครับ หม้อน้ำไม่เป็นอะไรดีอยู่นะครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับ สุดยอดนะครับ ไปยังไงต่อ น่าจะปลอมตัวมั้ง ลองยิงมั้งตุ๊กตาหมี เดี๋ยวปลอมตัวเหรอ ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ยมันบอกมาห้ามยิงเว้ยไม่ใช่พวกเดียวกันเอาไม่เป็นไร ตามหาต่อสงสัยพี่จ๋าพี่ ผู้หมวดเจอแล้วมั้ง เด็กตัวเดียวนะครับ robot นะครับ ถ้าตัวเดียว ทำลายได้นะครับก็ up level นะครับ up level ไปเรื่อยนะครับ ไป โอ้โหรถเสียหลักนะครับ เอ้ยโอ้โหไปนะครับไปตรงเลี้ยวอีโอ้โหเบรก ABS นะครับ ไปครับเอ้ยไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยดอกนี้ตึมโอ้ได้อยู่ ผู้หมวดขึ้นรถแล้วครับ ไป เฮ้ยโอ้โห ส่วนผมประกันผมชั้นหนึ่งนะครับประกันชั้นหนึ่งนะครับสามารถเคลมได้นะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้เอ้ยเบรก เบรกดีมากครับ ไปต่อ เอ้ยดอกนี้อึ๊บ ไม่เป็นไรนะครับรถคันนี้ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหมาตรฐานนะครับ หุ้มเกาะอย่างดี ผมมาแล้วครับเจอไหม ไม่เจอ อืดปัด อ้าว โอ้โหไต่ถังมาเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แวบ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  แวบแวบ เดี๋ยวไปดูแถวบ้านพักก่อนนะครับเพราะว่าถ้า อยู่ในบ้านพักเนี่ยอันตรายมากนะครับ เจอไหมเจอไหม ผู้หมวดเจอไหม ไม่เจอก็ไปต่อนะครับไม่เจอก็ไปต่อ ไม่เจอไปต่อโอ้โหปุ๊บ ขึ้นมารถไต่ถังมาเลยโอ้โหปีนมาเลยครับปีนมาสุดยอดนะครับ เอางี้เดี๋ยวเสียหลัก ทำการซ่อมแซมก่อน เฮ้ย โอ้โหลืมไป ไม่มีตังค์เหลือ500อ๋อ เอายังไงค่อยซ่อมค่อยซ่อมครับค่อยซ่อม ไม่ไปแล้วครับ เข้าเกียร์สี่โบติดนะครับเทโบติดนะครับเทโบติดนะครับโอ้โหไป เทโบติดนะครับ หมูหยองเทโบนะครับอ้าวติด เฮ้ยแวบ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 ดูกันดูกันโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตาลาย ถอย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  เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ไปไม่ได้เลยครับคว่ำเลยครับเรียบร้อยเลย